เดี๋ยววันนี้จะมีเบย์ battle นะครับ เรามีผู้ช่วยมาคนหนึ่งครับ เขาขอไม่ออกเสียง <laughs> เดี๋ยวผมจะโมเบขึ้นมาสามตัว คือผมเพิ่งโมได้ตัวหนึ่งเว้ย คือตัวนี้ เราจะโมเบขึ้นมาสามตัวแล้วเอามาตีกัน นี่ อันนี้ใช้ อันนี้คือMaster Diabolos สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ใช้เหล็ก 00 แล้วก็ใช้เฟรม เฟรมวอลเฟรม W เออ แล้วก็ใช้ driver เป็น Volcanic นะครับ อันนี้ก็สุดยอดไปเลยเมื่อกี้ได้ลองเล่น ตัวนี้แม่งเจ๋งว่ะ อะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวจะโมอีกตัวหนึ่งนะฮะ โมอีกสองตัวผู้ผิด มา ได้แล้วหนึ่งตัว ของคุณนุ้นได้ตัวหนึ่งแล้วเหมือนกันได้ตัวนี้มานะครับ ได้เป็นฟินิกซ์สีแดง ได้เป็นเดดฟินิกสีแดงนะครับ เป็นเหล็ก VN แล้วก็ driver เป็นอันนี้ลืมชื่ออีกแล้ว แต่ว่าตูดมันยาวใช้ได้ ใช้ดีใช้ดีนะครับ ก็ได้แปลกๆ ได้อะไรแปลกๆมา เหมือนกันนะ อ่ะ โอเค ก็ได้คนละตัวแล้วก็เดี๋ยวหาอีกสักสองตัวมาเล่นกัน อันนี้ของฝ่ายตรงข้ามผมนะครับ ได้เป็นอะไรวะเนี่ยไฮด้าเบสเป็นของอาคิริสลืมชื่อยูเนียนมั้งยูเนียนไฮด้าก็คิดว่าน่าจะต้องใช้เหล็กหน้าเหล็กอันนี้ก็น่าสนใจ ใช้เหล็กอันนี้ก็ได้ แล้วก็เขาบอกให้ผมโมให้หน่อยเพราะเขาโมไม่เป็น เดี๋ยวเราจะใช้ภาคซูเปอร์คิงบ้างซูเปอร์คิงก็ ตัวนี้ก็สวยดีนะ เออขอดูแป๊บหนึ่งว่ามีอะไรน่าแบบน่าเอาไปเล่นบ้าง อันนี้ก็ได้ลองแปลกๆบ้าง ใช้ driver อันนี้ก็ได้ เอาลองที่เราแบบไม่เคยใช้บ้าง จะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตลกดีว่ะ นี่ได้แล้วโอเค แล้วก็เหลืออีกหนึ่งตัว คนนู้นครบยังอ่ะเหลืออีกตัวหนึ่ง ต้องโมอีกตัวหนึ่ง ใช้ตัวนี้ดีกว่า อยากใช้อ่ะ ใช้เป็นเอลดาโก้ใช้เหล็กศูนย์แล้วก็เฟรมอันนี้ เฟรม A วะ เออเมเทโอเอลดาโก้นะครับ โอ้โห ไม่ได้มาเล่นเลยเว้ย นี่ สุดยอด มา นี่คือทีมผมนะ ผมได้ทีมตัวเองแล้ว เดี๋ยวรอทีมเขาแป๊บหนึ่ง ชื่อทีมของฝ่ายตรงข้ามผมนะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูกัน มีเป็นไฮดราเฟรมกับเหล็กจะเป็นแบบนี้ เอ้ยเหล็กกับไดเวอร์จะเป็นแบบนี้ โอเค ต่อไปก็เป็น ฟินิกก็ นี่ แล้วก็ใช้อันนี้ นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น วิสาดบาฮามุตนะครับ ใช้อันนี้ ใช้เป็นแบบนี้เลยเจ๋งดี หมุนซ้ายนั่นเองนะฮะ อ่ะที่โทษ โอ้ โห เดี๋ยวก่อน มันเร็วมาก เอาใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวอาคิลิส เฮ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอาว่ะ ไม่เอาว่ะ เดี๋ยวก่อนอาคิลิสลองเปลี่ยน ไอ้นี่ เปลี่ยนอันนี้ดูว่าเป็นยังไง มองเห็นไหมโอเค นี่ นี่ลองเปลี่ยนนี้ดู เรายังอยู่กับตัวเดิมอยู่นะฮะ เพราะว่าต้อง อีกแต้มหนึ่ง ว่าอาคิลิสแพ้ว่ะ อาคิลิสแพ้แน่นอน อุ้ย อุ้ย มาวะ มาวะ ไม่แน่ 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 อาคิลิสอาจจะชนะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย อาคิลิสได้แล้ว ได้1เท่ามาอีกทีหนึ่ง เชี่ยฟินิกแพ้ไง โอ้โห โอ้โห ผมได้ ละชนะไป1แต้มละมา ต่อไปเป็นตัวนี้ก็ได้ นี่2ตัวนี้ หมุนขวาทั้งคู่ แต่ผมสลับเป็นหมุนซ้ายได้ แต่ว่าเดี๋ยวค่อย มา ทีโทษ เชี่ยกูแพ้แง่เลย ไอ้เหี้ยแพ้ไอ้เวน โอ้โห เฮ้ยโอ้โหขึ้นด้วยโอ้ยเดือดเดือดเดือดอันนี้เดือดเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิวะ มาสิวะ เชี่ยแพ้ไอ้เชี่ยแพ้ โอ้ยแพ้เฉยเชี่ยมันโหดจังอะทำไมตัวนี้โหดจัง ทำไมตัวนี้โหดจังวะ เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะถึงแต้มสุดท้ายกูต้องสลับไปหมุนซ้ายก่อนนะเฮีย มา เฮ้ยหนึ่งแต้มว่ะโอ้ my god หนึ่งแต้มว่ะ เฮ้ย เหลือแต้มเดียวแล้ว อะไรใหม่ๆนะครับว่าคอมโบนี้แม่งเจ๋งจริงว่ะตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้ด้วยแต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยน อันนี้นะโอเคมาตัวสุดท้ายมา หมุนซ้ายว่ะเจอกับ หมุนซ้ายเจอหมุนซ้ายเหรอโอ้โห ดีลง กำลังจะบอกว่าเปลี่ยนเป็นตัวขวาดีกว่าเพราะว่าซ้ายซ้ายแล้วเจอกันแล้วมันไม่ไอ้นี่เว้ยต้องเปลี่ยนเป็นสักตัวหนึ่งตรงนั้นอะ ตัวไหนก็ได้เอามา เชี่ย ไปเลยเอาดาโก้ ไอ้เหี้ยเสมอเฉย เอ้ย เย่ฉันชนะแล้ว ทีทวนกู เอ้ยติด มา ทีทวน เอ้ยเสมอบ่อยมากเลยเปลี่ยนตัวไหม มา ทีทวน มา ที่โทษ เอ้ย ไปเลยอาดาโก้ โอ้โคตรอัด เฮ้ย ตัวนี้ใช้คอมโบเป็นแบบนี้นะ จะได้รู้กันไว้ ใช้เป็นแบบนี้ไว้ นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะสลับ ให้ใช้เป็น Attack อ่ะ โอ้โห ดีโคตรแรงเลยอ่ะ โอ้ยดีโคตรแรงเลยอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Defense ไป อ่ะ เอ้ย Defense แม่งเอาอ่ะ เชี่ยอาดาโก้แพ้ชัวร์ โอเค เอาพอแค่นี้ก่อนละกันสำหรับคลิปนี้ ก็ทั้งหมดที่ใช้วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดที่ใช้ในคลิปนี้ นะฮะ นี่ แต่ว่าจะบอกว่าตัวที่เล่นได้จริงๆเนี่ย คิดว่าตัวนี้เล่นได้ แน่ๆบอกเลย 2ตัวนี้เล่นได้แน่ๆ แล้วก็ตัวนี้ยังไงก็เล่นได้นะครับ ส่วน พวกนี้ก็อันนี้ไม่น่าจะเล่นได้ว่ะ ตัวนี้น่า fail แล้วก็ตัวนี้คิดว่าน่า fail เหมือนกัน <laughs> แล้วก็ตัวนี้ อาจจะต้องดัดแปลง driver หน่อย อาจจะเล่นได้นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็ มัน น่าจะต้องดัดแปลง driver พอๆกันนะเราไว้ค่อยแบบเรามาคุยกันว่าแบบใช้ driver อะไรดีอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับตัวที่เล่นได้ก็มีประมาณนี้นะฮะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เนื่องจากว่าครบ 4,000 sub แล้วนะครับ เดี๋ยวจะแจกเบย์ให้1ตัวนะครับ ก็เป็น random เหมือนเดิม เดี๋ยวจะ ให้ไปสุ่มเอาเองว่าได้ตัวอะไรนะ <laughs> ก็เดี๋ยวก็คอมเมนต์ในคลิปนี้แหละ คอมเมนต์ใต้คลิปว่าชอบ เบเบดตัวไหนนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ ดูคำศัพท์ดีๆว่าพิมพ์ถูกไหมนะครับ ดูจาก Google ไม่ต้องรีบพิมพ์กัน ค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆพิมพ์นะครับ อย่ารีบพิมพ์ เดี๋ยวมันก็อดได้นะครับ แจกตัวเดียวนะ แล้วเดี๋ยวเราแจกอีกรอบหนึ่ง ตอนช่วง วันคริสต์มาสของปีนี้นะครับ แจก 5 ตัวนะ แล้วก็อีกทีก็ปีใหม่แจกอีก 5 ตัวนะครับ โอเค ไว้เจอกัน ขอบคุณสำหรับ 4000 sub นะครับบ๊ายบาย